สวัสดีครับนะ ก็วันนี้ก็ออกหมายยิงปลาเหมือนเดิมครับผม ออกในหมายยิงปลาในวันฟ้าครึ้มครับ เมื่อกี้ก็เจอตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ครับ แต่ยิงไม่ทันครับ ยังไม่ได้ขึ้นยาง มาลุ้นกันครับผม ว่าจะมีตัวไหมครับ วันนี้ก็ออกไม้มากับ ไอ้กุด C5 ครับผม ออกไม้มากับไอ้กุด C5 ครับ แต่ ผมก็ไม่ถนัดยิง ปืนไม่มีท้ายครับปืนลูกยิงผมก็ไม่ค่อยถนัดครับผมชอบมีท้ายครับ แต่นี่ก็ ลองเอาออกไม้ดูครับผม ว่ามันจะ ได้ลั่นได้สายลั่นไหมครับผม ไปครับไปดูกันครับผม ลุ้นด้วยกันครับยาวๆเลยครับผม มีปลาอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นปลานิลครับผมตัวใหญ่ด้วย โอเคครับ ผมครับผม ปลาตะเพียนครับนะปลาตะเพียนครับ ไม่โดนครับ ไม่โดนครับไม่โดน ไม่โดนครับ ดอกแรกไม่โดน <laughs> จกยิงไม่เคยทันไม่เคยได้ยิงไม่เคยยิงครับ ไปแล้วครับผม ลุ้นกันใหม่ครับ เงียบเลยครับ หลังจากยิง ตะเพียน อยู่นี่ ตรงนี้ ไม่โดน ก็เงียบไปเลย เมื่อ ขึ้นมานั่งที่แรก เห็นปลานิลใหญ่อยู่นู่น ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับอยู่ตรงนู่น ขึ้นอยู่ฝั่งนู้นโอ้น่าเสียดายครับใหญ่ด้วย น่าจะได้โลครับ นั่นก็เงียบไปเลย ไม่มีวี่แววเลยครับผม เงียบเลยครับ น่าเสียดายครับ เอาเจ้ากุดมา เจ้ากุด มันไม่ชินครับผมไม่ค่อยได้ยิงไม่ค่อยเอาออกหมายครับ ส่วนมากจะเป็น ไอ้ พี่รองกำคอพี่รองกำคอปีกเหล็กส่วนมากจะตัวนั้นออกครับกับไอ้น้องเล็ก20สอดมือ นี่ก็ว่า เอา ไอ้กุดออกไม้ดูบ้างพลาดไปแล้วหนึ่ง น่าเสียดายครับผมไปแล้วครับเดี๋ยว ลุยกันต่อครับผม ว่าจะมีมาอีกไหม จะเจอไหม โอเคครับผม ลุยกันไปยาวๆครับ ตะเพียนครับตะเพียนครับตะเพียน ปลาตะเพียนครับ โดนไหมครับ โดนไหม โดนครับตายเลยครับผม ตายเลยครับโดน โอ้ย เรียบร้อยครับ โดนครับโดน ตะเพียนครับ ใสสวยด้วยครับผม ใสสวยครับ โอ้ยขาดหรืออะไร ขาดหรือขาด ขาด ขาดครับ โอ้ย ไหนปลา ขาดไปแล้ว นะ ขาดไปแล้วครับ นี่ อยู่ไหม ขอลงแป๊บนึงครับผมโอ้นี่ไงเจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วครับ เจอแล้วครับเจอแล้วครับ ใสสวยเลยครับผม โอเคครับใสสวยเลยครับตะเพียนครับผม โอ้ย ขาดยังดีครับ ว่าจะได้ลงแล้ว โอเคครับ เก็บปลานะครับผม โอเคครับ หลังจากที่ยิงตะเพียนไปหนึ่ง ก็ แล้วก็ ใส่ลูก เจ้ากุด ยกยิง45มันใส่ลูกไม่ได้ ติดแข็งปึ๊กเลย ใส่ลูกไม่ได้ก็ต้องกลับไปบ้าน ไปเปลี่ยนเอา ที่รองกำคอ35มาครับปีกเหล็ก ใส่ลูกไม่ได้ปลานิลแม่สวยด้วยตัวสวยด้วยผ่านทั้งสองตัวไม่ได้ยิงใส่ลูกไม่ลงโอ้ เสียดายครับ มันเกเรมันไม่ได้ใช้นานครับผมเพราะมันไม่ค่อยชินมือ ดูในกรงไกมันเป็นสนิม สนิมขึ้นแล้วมันแทงลูกไม่ลง ลูกลงยากครับ ก็เลยต้องเข้าไปเปลี่ยนดีคลอง ไม้มันติดอยู่ติดกับหมู่บ้าน ได้วิ่งเข้าไปเอาไปเปลี่ยน ที่ลองกำคอปีกเหล็กมา โอเคครับมาลุ้นกันครับผมว่าจะมีตัวมาไหม อากาศก็มืดมืดครึมๆแล้วก็ ฝนไปปล่อยลงเม็ดไปปล่อย วันนี้ไม่มีแดดเลยครับผม ฟ้าครึ้มแล้วก็ฝนไปปล่อยลินบางๆ โอเคครับลุ้นกันไปยาวๆครับลุ้นกันต่อครับนั่งรอดู ว่าจะมีไหม สายจะได้ลั่นอีกไหมครับผม ปันครับมานะปันครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว ได้ยินไหมครับ ไหนครับไหนไหน ไหนครับไหน ตรงไหนครับตรงไหนตรงไหน มาเลยครับพี่ออกมาพี่ ออกมาครับออกมาพี่ออกมาเร็ว มานี่มาเนาะ ไปแล้วพ่อ น่าเสียดายครับนะเมื่อกี้ปลานิลคู่หนึ่ง ออกจาก กอบัวครับออกจากป่าบัวไปนี่ ลอยไปนู่นครับลอยไปนู่น เข้ามานี่ เข้ามาตรงป่าหญ้าตรงนี้ มันไม่มาแต่มันจะมานี่มันไม่มา มันไม่มาไปนู่นต่อเสียดายครับ ตัวใหญ่ด้วยคู่หนึ่ง อุตส่าห์นั่งรอตั้งนานไม่ยอมมาเลย เสียดายครับเสียดาย ลุ้นกันต่อครับเผื่อมันจะกลับขึ้นมานี่ครับผม เสียดายครับน้ำเมื่อกี้ เข้ามาตัวหนึ่งปลานิลเข้ามานี่ มันไม่ได้ลอยช้าๆมามันไม่ได้ว่ายมาช้าๆมันวิ่งมาเลยครับ ก็มองมันก็มองไม่ชัดด้วยยิงก็ไม่โดน น่าเสียดายครับตัวใหญ่ด้วย ใสสวยครับผม กินเปิด จะเปิดกล่องก็คงไม่ได้ยิงก็เลยไม่เปิดยิง ไม่โดนเลยได้โอ้น่าเสียดายครับผม อันนี้ก็มืดแล้วครับ เย็นแล้ว นี่ว่าจะมีมาอีกไหมครับนี่ นะครับนั่งลุ้นกันอีกสักพักหนึ่งครับผม ว่าจะมีเข้ามาไหม เย็นแล้วครับสงสัยวันนี้ก็คงจะได้แค่ ตะเพียนตัวเดียวครับผม โอเคครับนั่งลุ้นกันแป๊บนึงครับผม โอเคครับนะ วันนี้ก็คงจะประมาณนี้แล้วครับผม น่าจะได้ ตัวเดียวนะครับ มันก็เย็นแล้วครับ อากาศมันมืดแล้วครับ มองไม่เห็นแล้วครับผม ไปครับลงนะครับ ไปดู ปลากัน ข้างล่างครับผม ขออนุญาตเก็บของกันนะครับผมวันนี้เอาเปมาผูกครับ เปมาผูก โอเคครับผม โอเคครับวันนี้เรามาดู ผลงานของวันนี้ครับ ได้ตะเพียน ไซส์สวยหนึ่งตัวครับ ขนาดฝ่ามือได้ครับผม ฝ่ามือครับ ออกหมายเมื่อเช้านี้มากับ ไอ้กุด อีก45ครับ ไอ้กุด45ออกมาเมื่อเช้า พอมายิงตะเพียนได้ ยิงตะเพียนนัดแรกไม่ถูก แล้วก็มันยิงนัด ที่สองยิงที่สอง โดนปากครับนี่ใต้ปากใต้หัวนิดนึง นี่ครับใต้หัวนิดนึง คิดว่าจะไม่ได้แล้วมันขาดครับดึงขึ้นมามันขาด ก็ยังดีมันขาดแล้วมันก็ ขึ้นมามันลอยขึ้นมาบนตลิ่ง ข้างตลิ่งโอ้ ยังดีครับยังได้แต้มยังมีแต้มให้นาๆได้ ชมกันครับผม พอยิงเสร็จมันก็ใส่ลูกไม่ได้ ไกแข็งครับไกมันแข็งใส่ลูกไม่ได้ ผมก็เลย มัวใส่ลูกไม่ได้เสร็จผมก็ขึ้นใส่นั่งใส่ปลานิลวิ่งผ่าน ปลานิลไซส์สวยด้วยขนาดนี้ มันครึ่งโลก็เกือบโลได้ครับวิ่งผ่าน2ตัว3ตัว ใส่ลูกใส่ยังไงก็ไม่ได้ โอ้เลยตัดสินใจเปลี่ยน เข้าบ้านครับ ไปเปลี่ยนเอา พี่รองกำคอปีกเหล็กมาครับ พี่รองกำคอปีกเหล็กมา เอามาก็ ยิงไม่โดนครับ ยังดีครับที่ว่าติดบ้านติดคลอง ไอ้คลองหมายวันนี้นี่ คลองหมายวันนี้ติดหมู่บ้านครับ ขี่รถไปแป๊บเดียวไปเปลี่ยนเอามา พอเอามาก็มาเจอปลานิล เจอปลานิล เข้ามาสองตัว ยิงก็ไม่โดนอีกมืด เมื่อวันนี้มันเป็น เดี๋ยวก็ฝนลงเม็ดปล่อยๆบางๆครึ้มตลอดครับผม โอเคครับวันนี้ก็ จบคลิปแค่นี้นะครับผม ฝากพี่ๆนะกด ติดตามด้วยนะครับผม กลับบ้านกันครับผมคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ